ำรวจกับบ้านคนเดียวเนี่ย
ใจเย็นเอาไม่ดิ
มันยิงมันยิง
เฮ้ยผมโดนผมโดน
ไม่ใช่คนเดียวพี่ถอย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 
เชิญมาเลย
เอาเลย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 มันจะเอาเลย
อีคันไหนกูไปก่อนแล้วตอนนี้เอ้ยรถเต็มหม
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ทุกคนออกทุกคนออก
ไอ้เหี้ยแล้วพี่แล้วผมมาแล้วผมมา แล้วผมมาพี่ไอ้เหี้ย
ออกมาดิออกมาข้างหลังซานเชสนะพี่
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันเตรียมไล่เรา
โอ้โหไอ้ทิ้งกูไอ้
เราเป็นอะไรกัน ตอนนี้เราเป็นอะไร เราบอกพี่สิ เราเป็นอะไรกันเนี่ย
ยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง
อะไรวะ
ปืนยิงไม่ออก กด X ทีนึงกด X ทีนึง แจ็คคุ้มกันไม่หน่อยพี่ชายแอค แจ็คมันมา
ตำรวจมามาตำรวจมา
ลงหมดลงหมดตามหน่อย
ตามอยู่
มาแล้วคือรถตู้ แจ็คมาแจ็คมา
ลองหนึ่งลองหนึ่ง
เอาไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้นตำรวจไล่อยู่
หลังเราข้างหลังเรา ข้างหน้าข้างหน้า
งงงงงงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ไม่ใช่อะไรหรอกกูมีพรสวรรค์แต่เด็ก เพราะกูลืมตาดูโลกมาปุ๊บเหมือนกูแบบเหมือนคนไม่ปกติอ่ะ เหมือนกูแบบเออเอ้ย เหมือนกูแบบมีพรสวรรค์นะ
ตำรวจตายสองตำรวจตายสอง
บิวบิว วิ่งดิมึงวิ่งดิน้อง
หยุดดูคลิปสักครู่ สนับสนุนหลักโดย จอร์จ มิลเลอร์ปาร์ค
เยอะมาก
ล่วงหนึ่ง
ข้างหน้าเต็มยิงไม่ถึง
จ่ายด้านล่างเรามีนะ
มีเหรอ
มีมีผมได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่
โอ้เต็มเลยซ้ายเราไปตรงพื้นตรงพื้นยาก ไอพี่ ซ้ายเต็มเลยเอเบลยิงให้หน่อยนิกด้วยด้านซ้าย เดินไปรอมันไปพี่
เต็มเลย
โอ้เต็มเลยซ้ายเราไปตรงพื้นตรงพื้นยาก
ซ้ายเต็มเลยเอเบลยิงให้หน่อยนิกด้วยด้านซ้าย เพื่อนเพื่อนเราอ้อมมันไปพี่ ดันเลยไหมพี่
มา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 
ไม่พี่
มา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 
มาค่อยๆดันมาตามมาหน่อย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ข้ามเราตรงข้ามเราขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสามตัวไหวอยู่ไหวอยู่ขึ้นแล้วสามตัว ประจำตำแหน่งไว้ประจำตำแหน่งไว้
ตายสองตายสอง
ไว้ ประจำตำแหน่งไว้นะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
ดันมาดันมา
ตรงกลางอ่ะฝั่งท่อยาวๆจาก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แทงน้ำแทงน้ำกลมๆเห็นปะ ล่วง
ลุยลุย ลุย
ลงไปเติม
ตายตาย ตายกระสุนหมด
หมดหมดหมดตายหมดตายหมด